มาแล้วค่ะทุกๆคน คลิปนี้ครบ 300 แล้วนะคะ น้องฮักเดาะบอลได้ 300 แล้วค่ะ แต่แม่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนหน้านั้นน่ะน้องเดาะไปได้ประมาณ 70 ครั้งแล้วค่ะ คุณพ่อเห็นคุณพ่อก็รีบจับโทรศัพท์มาอัดคลิปวิดีโอ ที่คลิปวิดีโอที่ถ่ายได้ก็จะได้อยู่ประมาณ 233 ครั้งค่ะทุกคน แล้วก็บวกก่อนหน้านั้นไปก็ถือว่าน้องเดาะครบ 300 แล้วค่ะทุกคน ยินดีกับเด็กชายฮักด้วยนะคะ ตอนนี้แม่ก็ต้องซื้อรูบิกตามสัญญาที่เขาอยากได้อะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเนาะ น้องจะได้แบบว่าเดาะบอลได้เยอะๆๆๆเพิ่มขึ้นค่ะ ถ้ามีคลิปอะไรดีๆ คอนเทนต์ดีๆ เดี๋ยวแม่ก็จะลงต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สู้ๆ